สวัสดีครับพบกับ FC Mobile เช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดอันดับนะครับในกองหน้าสายปล่อยจอยนะฮะหรือว่าสาย manager นั้น จะมีใครบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ โดยในหมวดผู้จัดการนะครับก็ต้องบอกเลยว่า หลาย ๆ อย่างนะครับมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างนะครับอ่ะโดยของดูของพี่ก่อนแล้วกันนะครับ ผู้นำก่อนหน้านะครับอยู่อันดับที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับในซีซั่นก่อนนะครับก็ ก็ยังได้แชมเปี้ยนอยู่นะครับทีนี้มาดูในเรื่องของผู้นำปัจจุบันกันบ้างครับก็จะให้ดูในเรื่องของ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย ครับคือใน top ร้อยเนี่ยมันก็จะมีโปรบ้างเนาะเราก็รู้ๆกันนะใครที่ในใน คนที่อยู่ top ร้อยของหมวดผู้จัดการใครที่ไม่ใช่หนึ่งร้อยนะพี่ตัดออกไปเลยนะครับอย่างแบบเนี้ยไม่ใช่นะครับพวกนี้น่าจะใช้โปรในการเล่นนะครับก็ไม่ไม่เอามานับนะในร้อยคนมีใครที่แบบดูน่าจะเป็นนะก็คือดูจาก โอ วี อาร์ นักเตะนะครับดูจาก โอ วี อาร์ นักเตะพวกร้อยเนี่ยครับคนที่เขาขึ้นมาได้จริงๆก็น่าจะขึ้น โอ วี อาร์ พวกเก้า เก้า แปด เก้า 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 เจ็ด อะไรพวกนี้หนึ่งร้อยอะไรพวกนี้น่าจะเป็นของจริงนะครับดังนั้นก็มาจากอันดับอ่าเริ่มจากอันดับสามอะไรพวกนี้ครับเริ่มเริ่มจากอันดับก่อนครับเดี๋ยวให้ดูข้างในนิดนึงนะขอเรียกคนนี้ว่าเป็น top ร้อยอันดับหนึ่งแล้วกันนะครับ ลูคาริโอนะครับ จะเห็นว่าหลายๆอย่างนะครับองค์ประกอบที่หนึ่งก็คือ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย นะครับตรงนี้เห็นชัดเจนนะครับสองก็คือนักเตะนะครับก็จะเห็นว่านักเตะที่เขาคัดมาก็ หนึ่งก็คือ โอ วี อาร์ สูงด้วยนะครับมันก็เลยดันให้ โอ วี อาร์ ทีมไปที่หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็สองก็คือเทรนนะครับการ train ของเขาสูงมากนะครับ เม็ดส้มสามสิบเลยนะโดยปกติหนึ่งร้อยเราสามารถที่ทำเป็นแค่เม็ดแดงก็ได้นะครับเม็ดแดงแล้วก็เม็ดส้มหนึ่งเม็ดแดงสิบเม็ดส้มหนึ่งนะครับก็สามารถที่ทำ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย ได้เช่นกันนะแต่ว่าทั้งนี้ท่านก็รวมนักเตะนู่นนี่นั่นเอามารวมกันนะแต่เนี่ยของคนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างพิเศษตรงหนึ่งก็คือเขาแบบเม็ดส้มหมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเทรนสามสิบดังนั้นเนี่ยเชื่อว่าในเรื่องของการ train สูงเนี่ยก็มีผลเหมือนกันนะครับ โอ วี อาร์ โอ วี อาร์ ทีมไม่พอนะครับในเรื่องของการ train ก็น่าจะมีส่วนด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือแท็กติกนะครับในกลยุทธ์ที่เขาใช้ด้วยเหมือนกันนี่ครับมันมีหลายปัจจัยนะครับนักเตะก็ด้วยนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันที่กองหน้ากันดีกว่าครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปที่แฮร์รี่เคนนะครับ ย้ายไป เข้าไปในตลาดแล้วกันนะครับ สำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นสมาชิกต่อจากนี้ไปนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ชอบในเรื่องของการเก็งกำไรนะครับผมซึ่งโดยปกติพี่จะมีคลิปเก็งกำไรดีๆให้ทุกๆสัปดาห์นะครับในส่วนของน้องชายที่น่ารักนะครับแต่ต่อจากนี้ไปครับจะมีสมาชิกแค่ระดับเดียวนะครับซึ่งก็ลดลงมาให้อยู่ที่เดือนละห้าสิบบาทนะครับผมซึ่งหลายๆคนนะครับเก็งกำไรได้ดีมากๆเลยนะครับบางคนแบบเป็นร้อยล้านนะครับ เนาะก็มีคลิปให้ทุกสัปดาห์นะครับ รับรองว่าไม่หลงป่าแน่นอนในเรื่องของการหาเงินหากำไรนะครับ เพื่อที่เราจะเอามาทำทีมของเราให้มันเติบโตยิ่งๆขึ้นไปนะครับผม แค่สมัครสมาชิกครับ ก็ได้สิทธิพิเศษแล้วนี่ครับ เจอกันครับผม อันดับ หก นะครับอ่ะเราย้ายแบบนี้เลยนะครับ เพื่อความแบบง่ายๆ สบายๆนะครับ อันดับ หก นี่ก็มีอันดับ หก ร่วม สอง คนนะครับ อันดับ หก คนแรกก็คือ เออร์ลิง เบลฮาแลนด์ร่าง เก้าสิบห้า เลยนะครับ ข้อดีของ เออร์ลิง เบลฮาแลนด์ก็คือ โอ วี อาร์ สูงนะ จะเห็นว่าใน Manager คือใช้นักเตะ โอ วี อาร์ สูงๆ เข้าสู้กันเนาะ มันเลยทำให้ โอ วี อาร์ ทีมสูงนั่นเองครับนะ ซึ่งฮาแลนด์นะครับ อันดับ สี่ นะครับ โทษทีครับฮาแลนด์อันดับ หก เนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ สี่ ทีมนะครับ ข้อดีของฮาแลนด์คืออะไร อ่ะ เราไปดูกันนะครับ ส่วนใหญ่ Manager ก็ใช้พวก โอ วี อาร์ สูง แล้วก็คุณสมบัตินะครับ แต่ว่าฮาแลนด์เนี่ยคุณสมบัติก็อยู่ที่ลูกโหม่งทรงพลังแล้วก็อย่างเดียวนะครับ <laughs> ก็เลยเป็นสูงปานกลางนะครับ เขาใช้ โอ วี อาร์ นักเตะในการใช้นั่นเองครับเนาะ ซึ่งฮาแลนด์ไม่ใช่อันดับหนึ่งเนาะ เขาเป็นอันดับ หก มีผู้ใช้งานอยู่ที่ สี่ ทีมนั่นเองครับเนาะก็ประมาณนี้ครับ stat ของฮาแลนด์ก็ประมาณนี้เนาะสามดาวไม่เกี่ยวนะ โหมด Manager นี่คือขอให้แบบขอให้มีนักเตะสูงๆที่เหลือดีหมดนะครับ อันดับ สอง ก็คงจะเป็นคนนี้ครับอ่าพอดี ขี้เกียจเข้าแบบนั้นนะ อันดับ หก ร่วมนะครับอ่าคนที่ สอง ก็คืออ่าทีรี่องรีนะครับอ่าในส่วนของอองรีครับก็ใน top ร้อยเนี่ยก็มีคนจับมาเล่นกองหน้าเป็น striker นะครับเนี่ยด้วยข้อดีของอองรีนะครับเนี่ยสามารถเล่น striker ได้นะก็ โอ วี อาร์ drop ลงไปนิดหน่อยนะครับ เก้าสิบห้า ก็จะเหลือ เก้าสิบสี่ ประมาณนี้ถ้าเล่นเม็ดแดงนะครับก็ในเรื่องของ speed ดีมากนะครับ skill move ไม่เกี่ยวนะ skill move <laughs> คุณสมบัติของอองรีนะครับเนี่ยครับแก้เกมกับดักล้ำหน้ายิงปั่นโค้งเหนือชั้นเลี้ยงเร็วนะครับอ่านี่คืออ่า top ร้อยเขาเอามาเล่นกองหน้านะแต่ส่วนโดยส่วนตัวเนี่ยเอามาเล่นในส่วนของ แอล ดับเบิลยู ก็ก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับอองรีนะครับ ดังนั้นก็ไม่แปลกใจที่อองรีจะติดนะครับแต่ว่าแปลกใจตรงนี้นึงตรงที่เอามาเล่น striker แค่นั้นเองครับนะซึ่งนี่คืออันดับหกร่วมนั่นเองครับ มาดูอันดับ ห้า กันบ้างครับผมอันดับ ห้า นี่ก็ประมาณนี้แล้วครับเทพ Manager ครับผม แฮร์รี่เคนนะครับอ่ะดียังไงแฮร์รี่เคนพี่อ่ะได้ความสูงนะครับเท้าดีนะครับ ห้าห้า ครับ skill move ไม่เกี่ยวนะครับ Manager ไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะครับ skill move ของเขาไม่เกี่ยวนะครับคุณสมบัติของเขามากกว่านะครับแฮร์รี่เคนนะครับ work rate ของเขาเป็นสูงสูงนะครับสูงสูงถามว่าเป็นไงใน Manager ก็ช่วยในเรื่องของเกมรับด้วยแล้วก็เติมเกมรุกด้วยนี่ครับเนาะ คุณสมบัติเด่นของแฮร์รี่เคนครับมีความเป็นผู้นำนะครับส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกล playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยนะครับเนาะในส่วนของแฮร์รี่เคนก็อันดับห้าเนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่ แปด ทีมนะครับใน top ร้อยนะครับ ก็ถือว่าสูงอยู่นะแล้วก็ในเรื่องของพลังงานแฝงเนี่ยค่อนข้างที่สำคัญในโหมด Manager มากๆเลยนี่ครับ มาต่อที่อันดับสี่กันบ้างครับอ่ะอันดับสี่ร่างนี้ก็โอ้โหราคาต่ำเตี้ยเลียดินมาเหมือนกันนะจากสามร้อยล้านนะครับตอนนี้ลดไปที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> โอ้เหลือหนึ่งร้อยล้านนะครับอ่ะหนึ่งร้อยล้านประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวขอดูเม็ดนิดนึงนะเออราคาเม็ดก็เป็นไงบ้างจากหกร้อยเหลือสองโอ้โหลดครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับทุกคนเออราคาโยฮันครับนี่ก็ลดไปประมาณนึงนะอ่ะข้อดีของโยฮันครับนะครับก็ตามที่รู้ๆกันนะเท้าห้าห้านะครับ ค่าพลังก็ประมาณนี้ครับ stat ของของโยฮันครับค่อนข้างดีนะครับอ่ามาเล่น manager ก็แจ่มเลยนะครับข้อดีของโยฮันครับเนาะก็คือเท้าห้าห้าตามที่บอกไปพลังแฝงนะครับเหนือชั้น playmaker นะครับตรงนี้มันช่วยช่วยในเรื่องของอ่าโหมด manager ได้ค่อนข้างดีนะครับใครที่มี playmaker นี่คือช่วยให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นการต่อบงต่อบอลอะไรพวกนี้มันช่วยทำได้ดีนะครับซึ่งโยนครับเขาเป็นเทพ manager อยู่แล้วนะครับซึ่งแต่ว่าโยนครับรอบนี้ด้วยความที่ราคาแพงไปนิดนึงนะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยได้รับความนิยมน้อยไปนิดนึงนะครับเพราะว่านี่แหละแพงนะครับอ่าก็เลยเป็นเกมรุกสูงเกมรับต่ำนั่นเองครับเนาะในส่วนของโยนครับก็ถ้าใครที่มีงบประมาณนะครับเอาไปลองเล่น manager ได้นะของดีแน่นอนครับอันดับสี่นี้มีผู้ใช้งานอยู่ที่เก้าทีมนั่นเองครับ มาต่อกันที่อันดับสามกันบ้างครับอันนี้ก็เป็นเทพ manager เหมือนกันนะครับ นี่เลยครับ เฟเรนปุสกัสนะครับตัวเลขอย่างเงี้ยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรครับ แต่นะครับ เป็นเทพ manager ของแท้แน่นอนครับข้อดีของปุสกัสนะเดี๋ยวเราไปดูค่าค่า stat กันบ้างครับจริงๆค่า stat ไส้ในพวกนี้อาจจะในโหมด manager คืออาจจะอาจจะพูดได้ไม่ละเอียดมากเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ค่อยมันมัน อ่าพวกนี้มันดีอยู่แล้วนะครับพูดง่ายๆนะของพวกนี้มันดีอยู่แล้วนะครับเนาะเท้าห้าสี่นะครับจากห้าสามเป็นห้าสี่ร่างนี้ทำออกมาได้ดีครับนี่เรามาคุยในเรื่องของคุณสมบัติดีกว่านะครับเพราะว่า manager มันมันใช้ตรงนี้สู้กันจริงๆนะครับพลังแฝงสู้กันจริงๆมันเห็นผลชัดเจนนะครับในส่วนของปุสคัสนะครับก็จะมีฟรีคิกทรงพลังนะครับมีเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลเลี้ยงเร็วแล้วก็ playmaker อีกอย่างหนึ่งคือยิงไซก้อยนะครับถามว่ามียิงกี่อย่างพี่มียิงอยู่สองอย่างนะครับมียิงสองอย่างมีเหนือชั้น playmaker นี่ครับจะเห็นว่ามี playmaker อีกแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเขาจะชอบใช้ในตัวนี้แหละครับเข้ามาเล่นในเรื่องของโหมด manager นี่ครับเนาะว่าเลยเป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางครับฟาเรนปุสคัสนะครับอันดับสามเนี่ยก็มีผู้ใช้งานอยู่ที่สิบห้าทีมเลยนะครับก็ถือว่าสูงอยู่เหมือนกันนั่นเองครับ มาต่อที่อันดับสองกันบ้างครับอันดับสองนี่คนคงเป็นคนนี้ครับคริสเตียโนโรนัลโดดีไงพี่อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับความสูงของเขาค่อนข้างดีนะการบ่งการเบียดอะไรพวกนี้ช่วยได้นะครับความแข็งแรงอยู่ที่แปดสิบสองนะครับก็ถือว่าไม่แย่นะ ไม่แย่นะครับก็ได้อยู่นะครับดูร่างนี้นะครับในส่วนของคุณสมบัติก็มีเยอะเลยนะครับในส่วนของโดก็ไม่แปลกใจนะครับที่โดจะติดนะนี่ก็คือมีฟรีคิกทรงพลังเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลลูกโหม่งทรงพลังยิงไซก้อยนะครับที่สำคัญของของนักเตะทุกๆคนที่ติด top ร้อยนะบอกเลยคือ โอ วี อาร์ สูงทั้งนั้นนะครับจะเห็นว่าส่วนใหญ่นะเก้าสิบห้าหมดเลยนะครับ เก้าสิบห้าหมดเลยไม่มีใครเก้าสิบสี่ เก้าสิบสามนะอาจจะมีอองรีนิดหน่อยนะครับที่เขาแบบ จับมาเล่นกองหน้ามันก็เลย drop ๆไปนิดนึงนะแต่ว่าใน ที่จัดอันดับมานี่คือ เก้าสิบห้า ทั้งนั้นเลยนะครับนะซึ่งโรนัลโด work rate ก็ดูโอเคนะ work rate เป็นเกมรุกสูงเกมรับต่ำนะครับตรงนี้ก็ถ้ากองหน้าก็อาจจะไม่ซีเรียสมากแต่ถ้าเป็นกองกลางหรือว่ากองหลังอะไรพวกนี้อาจจะซีเรียสมากกว่ากองหน้านะครับนะซึ่งโรนัลโดอันดับสองนะครับมีผู้ใช้งานอยู่ที่ ยี่สิบห้า ทีมเลยนะครับมาถึงที่อันดับหนึ่งกันบ้างครับโอ้โห อันดับหนึ่งนี่คือ บอกเลยว่าใครที่เล่นสาย Manager คือเห็นโรนัลโดแล้วก็จะรู้กันนะว่า ของแท้แน่นอนครับคือ เอ ไอ โรนัลโดร่างนี้คือดียังไงก็ยังดีอยู่นะครับในโหมด Manager เนาะอ่า โอ วี อาร์ อาจจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เออเมื่อกี้พูดไป เก้าสิบห้า นะพอพอดียังยังไม่ถึง อาร์ เก้า เมื่อกี้ยังไม่ถึง อาร์ เก้า อ่ะมีโรนัลโดนะครับร่างนี้แหละครับที่ โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ นะแต่ทั้งนี้ของมันต้องมีไงอืมโรนัลโดร่างนี้ครับก็เนี่ยครับเท้า ห้าสิบห้า นะครับในเรื่องของเอ่อพลังงาน stat อะไรพวกนี้อ่าข้ามไปแล้วกันครับของดีแน่นอนนะครับ มาดูคุณสมบัติกันบ้างครับโรนัลโดร่างนี้นะครับคุณสมบัติเนี่ยอาจจะไม่เยอะนะคือยิงปั่นโค้งเลี้ยงเร็วนะครับแต่ทั้งนี้ฮะโรนัลโดเขาเขาคือมี เอ ไอ ที่ดีในโหมด Manager ครับบางบางทีมันอาจจะมีตัว bug ของเกมนะซึ่งบอกเลยว่าถ้าเป็น Manager เนี่ยโรนัลโดคือตัว bug ตัวหนึ่งนะครับซึ่งคือจะบอกว่าตัวเนี้ยมีไม่เยอะนะแต่ว่าในเรื่องของการหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงการหาช่องหาช่องของโรนัลโดนี่คือแบบดีมากนะครับ work rate ของโรนัลโดเกมรุกปานกลางเกมรับต่ำนะครับก็ ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะเอาเป็นว่าถ้าเจอทีไรนี้ก็หัวปวดเหมือนกันนะครับคือเขาเป็นคนที่เป็นตัวแบกของอีกฝั่งหนึ่งนะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้โรนัลโดร่างนี้ครับเป็นตัวแบกอีกฝั่งของอีกฝั่งหนึ่งคือขอให้บอลอยู่กับเขานะครับที่เหลือเดี๋ยวเขาพลิกบอลพลิกบอลหาจังหวะหาช่องเลี้ยงเข้าไปยิงเองนะครับคือเป็นอะไรที่แบบโหดจริงๆนะครับซึ่งโรนัลโดร่างนี้ครับอันดับหนึ่งเนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่ สี่สิบสี่ ทีมเลยนะครับโอ้โหสูงมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยคร่าวๆแล้วกันนะครับใครที่ไม่ติดบ้างนะใครไม่ติดบ้างอ่ะมีด็อกบาร์ร่างนี้ครับผมด็อกบาร์ร่าง เก้าสิบห้า นี่ก็มีผู้ใช้นะใน top ร้อยเนี่ยสองคนนะครับมาติเนสมาติเนสใช้อยู่คนหนึ่งนะครับมีเลอาด้วยนะเลอาร่างนี้ก็มีคนใช้นะหนึ่งคนนะครับราอูราอูราอูกอนซาเลสอยู่ไหนเนี่ย ราอูตรงนี้นะครับร่างนี้ก็มีคนใช้หนึ่งคนนะครับ อ่าเอบาเป้ร่างนี้ก็สามคนนะครับเกตมูลเลอร์เกตมูลเลอร์ร่างนี้หนึ่งคนนะครับชินูล่าหนึ่งคนเนาะ ยู ซี บี โอ หนึ่งคนนะ ยู ซี เอาเป็น ซี เอฟ นะ ยู ซี เป็น ซี เอฟ นะครับ แล้วก็เลอาเลอาอีกคนหนึ่งอ่ะเมื่อกี้พูดเลอาแล้วเนาะเมื่อกี้ใช่ไหมครับอ่ะประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับผมอ่ะนี่แหละก็คือการจัดอันดับนะครับ top ร้อยนะครับที่เป็นกองหน้านะครับสายปล่อยจอยนะครับนี่แหละครับถ้าใครที่อยากจะได้นักเตะคนไหนไปนะครับก็คงจะ ประมาณนี้แต่ต้องบอกนิดนึงนะถ้าใครที่จะเข้าวงการโรนัลโดนะครับต้องทำใจนิดนึงนะเพราะว่าการขายนะครับค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันนะครับเนี่ยจะเห็นว่าเข้าปุ๊บนะครับออกออกลำบากเหมือนกันนะครับห้าร้อยกว่าคิวนะครับดังนั้นถ้าใคร เงินไม่เย็นพอนะครับผมพี่แนะนำว่าเป็นตัวอื่นดีกว่าอาจจะไม่ต้องเล่นอันดับหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าเข้าวงการโรนัลโดแล้วออกยากเหมือนกันนะครับไปเล่นอันดับสองอันดับสองอันดับอื่นก็แล้วแต่แล้วครับนะราคาโยนครับก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้แพงแล้วนะครับโยนครับบูสคัสอะไรพวกนี้ก็พอได้อยู่นะพี่ว่าพลังงานแฝงพวกนี้ค่อนข้างที่จะเล่นดีหรือแม้กระทั่งแฮร์รี่เคนก็ได้นะครับแฮร์รี่เคนเนี่ยราคาถูกมากนะครับ แฮร์รี่เคนเนี่ยด้วยความที่เขาก็มี playmaker เนาะใช่ไหมเนี่ยมี playmaker เนี่ยครับพี่ว่าเอาไปเล่นโหมด Manager เนี่ยก็ไม่ได้แย่หรอกนะครับเนาะประมาณนี้ครับทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ